สำหรับคลิปนี้นะครับมาแนะนำประเภทสามธรรมดานะครับก็คือสำหรับรถเก๋งรถกระบะรถตู้ส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ลูกค้าซื้อแผนนี้ไว้ก็คือเพื่อคุ้มครองให้กับคู่กรณีทั้งทรัพย์สินและก็ชีวิตนะครับบริษัทรับผิดชอบให้กับคู่กรณีเท่านั้นไม่รับ ไม่รับผิดชอบไม่คุ้มครองรถประกันนะครับทุกกรณีนะครับก็คือเรามาดูกันนะครับมีอยู่ให้เลือกสามแผนให้เลือกก็คือแผนดั้งเดิมเลยคือแผนสีเขียวนะครับเอาอันแรกเลยทุกแผนนะครับคุ้มครองบุคคลภายนอกให้ ห้าแสน ต่อคนแล้วก็สิบล้านต่อครั้งทั้งสามแผนเลยนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ความเสียหายต่อทรัพย์สินบุคคลภายนอกก็คือรถบ้านร้านค้าของคนอื่นนะครับของบุคคลภายนอกคุ้มครองแผนสีเขียวกับแผนสีส้มก็คือหนึ่งล้านบาทต่อครั้งถ้าแผนสีชมพูหนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อครั้งนะครับอ่าถ้าคุ้มครองคนในรถนะครับไอ้ตัวนี้ก็คือคุ้มครองผู้โดยสารและผู้ขับขี่ก็คือแผนสีเขียวจะไม่มีความคุ้มครองนะครับไม่ได้รับความคุ้มครองให้กับผู้โดยสารและผู้ขับขี่ส่วนแผนสีส้มคุ้มครองให้คนละ ห้าหมื่น บาทนะครับถ้าเป็นรถเก๋งนี่ให้ห้าที่นั่งสี่ประตูห้าที่นั่งนะครับส่วนรถปิกอัพกระบะตอนครึ่ง open cab หรือตอนเดียวให้สามที่นั่งนะครับ ที่นั่งละ ห้าหมื่น บาทนะครับก็คือค่ารักษา ห้าหมื่น บาทเสียชีวิต ห้าหมื่น บาทส่วนแผนสีชมพูนะครับก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสน บาทคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลให้คนละ หนึ่งแสน บาทค่าเสียชีวิตให้คนละ หนึ่งแสน บาทนะครับการประกันตัวผู้ขี่ก็คือในกรณีที่ชนผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสหรือว่าเสียชีวิตนะครับจะโดนควบคุมตัวเข้าห้องขังตรงนี้บริษัทมีทรัพย์สินประกันตัวออกมาสู้คดีให้นะครับแผนสีเขียวประกันตัวให้ หนึ่งแสน แผนสีส้มประกัน สองแสน นะครับแผนสีชมพูประกันให้ สามแสน นะครับแล้วก็มีความคุ้มครองพรบนะครับตามกฎหมายกำหนดก็คือปัจจุบันนี้คุ้มครองให้คนละสูงสุดคนละ ห้าแสน บาทนะครับทั้งสามแผนเหมือนกันนะครับคราวนี้ราคามาดูราคาที่แตกต่างกันนะครับแผนสีเขียวเนี่ยจะราคาถูกที่สุดเพราะไม่คุ้มครองผู้โดยสารและผู้ขับขี่ที่อยู่ในรถนะครับก็คือแผนรวมพรบ สองพันสี่ร้อย สองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับถ้าเป็นรถกระบะก็ราคา สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทเห็นไหมครับถ้าเกิดซื้อพรบแล้วลูกค้าซื้อมีพรบอยู่แล้วลูกค้าก็จะซื้อแต่ประกันอย่างเดียวก็ได้นะครับก็คือรถเก๋งก็จะราคาเหลืออยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าเป็นรถกระบะนะครับก็อยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะครับถ้าแผนสีส้มแผนสีส้มเรามาดูกันนะครับก็จะเพิ่มจากแผนสีเขียวขึ้นไปถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยเพิ่มขึ้นสามร้อยบาทนะครับอ่าแผนสีเขียวเพิ่มขึ้นสามร้อยบาทส่วน แผนสี อ่า ส้มนะครับอ่าถ้าเกิดซื้อพรบมาแล้วก็เพิ่มขึ้นอีกสามร้อยบาทเหมือนกันจาก สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพิ่มเป็น สองพันหกร้อย บาทนะครับตัวนี้สีส้มจะไม่มีรถตู้นะครับไม่มีคุ้มครองรถตู้รถตู้ถ้าเป็นรถตู้ส่วนบุคคลหรือรถโดยสารที่มีหลังคาแล้วก็มี เบาะมี ป้ายสีฟ้านะครับ ตัวหนังสือสีฟ้าก็คือมีเฉพาะสีเขียวเท่านั้น ส่วนสีชมพูนะครับ เพิ่มราคาขึ้นมาอีก สองร้อย บาท เพิ่มจากแผนสีส้มนะครับ เห็นไหมครับ จะได้ความคุ้มครองมากขึ้นก็คือถ้าเป็นผมผมก็จะแนะนำให้ลูกค้านะครับ ซื้อแผนสีชมพูนะครับ จะได้รับความคุ้มครองที่คุ้มค่ามากกว่า แล้วก็จ่ายเงินเพิ่มแค่ สองร้อย บาท แล้วก็หรือว่า สี่ร้อย จาก สี่ร้อย บาทจากแผนแรกก็จะได้รับความคุ้มครองผู้โดยสารในรถทุกคนนะครับที่นั่งไปก็คือรถเก๋งไม่เกิน ห้า ที่นั่ง รถกระบะไม่เกิน สาม ที่นั่ง ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ แผนนี้บอกลูกค้าแน่ๆให้แน่ให้ชัดเจนนะครับว่าไม่คุ้มครองรถของลูกค้านะครับ ทุกกรณีไม่ว่ารถหายไฟไหม้หรือว่าเสียหายจากการชนใดๆแต่จะคุ้มครองให้กับทรัพย์สินบุคคลภายนอกทั้งรถทั้งชีวิตทั้ง รถบ้านรั้วบ้านอะไรของบุคคลภายนอกคุ้มครองให้ทั้งหมดนะครับเกิดปัญหาใดๆก็เรียกประกันมาเคลียร์ให้เขาได้เลยครับสำหรับแผนนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ